เวลาตอนนี้เป็นเวลา เฮ้ย ขึ้นเวลาสิ สี่ทุ่ม เกือบจะสี่ทุ่มครึ่งนะครับ หลังจากที่ผมไลฟ์เสร็จนะครับ ผมรู้สึกว่าผมยังไหวอยู่ ผมก็เลยว่าจะมาอัดคลิปเล่นนะครับ และผมก็กะว่าจะมาหา Roblox เล่นแบบเพลินๆนะครับ คงผมไม่ได้คิดอะไรมากหรอกสำหรับ map Roblox นะครับ ผมก็ไปเจอ map นี้เข้านะครับ Lookism of อะไรวะ มันเป็น map เกี่ยวกับ Lookism นะครับ เว็บตูนชื่อดังที่หลายคนน่าจะเคยอ่าน ซึ่งผมก็อ่านอยู่นะครับ ตอนที่มันจะไปปูซานผมก็ค้างไว้ จงกรมีได้แค่คนเดียว ไม่ใช่ละ ส่วนตัวก็ชอบ Lookism แหละ แล้วก็ไปเจอ map นี้ใน Roblox พอดีก็เลย จะมาเล่นให้ดูนะครับ เสียงผมอาจจะดูเหมือนแอบคน แอบ cast เกม แต่จริงแล้วมันดึกแล้วนะครับ อาจจะใช้เสียงไม่ได้สักเท่าไหร่ ทำไมเสียงผมมันเหมือนแบบย่อง <laughs> และอัปเดต Roblox อีกอะไรปะโอ้แล้วมา นี่กำลังอัดคลิปอยู่ก็มาอันติดตั้ง Roblox ไม่ได้แตะ Roblox มานานละ คอสเพย์เป็นจองกร เออ ถ้าเสียงในคลิปนี้แปลกไปต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมแอบ cast เกม ไม่เคย cast เกมตอนคืนเลย และไมค์ที่ผมใช้ก็เป็นไมค์หูฟัง ไม่ได้เป็นไมค์แบบ เป็นไมค์หูฟังนะครับ ไม่ใช่ไมค์แบบตั้งโต๊ะ และนี่มีอะไรบ้างเนี่ย เฮ้ย นักสู้ทูเบอร์ เห็นปะ โยโฮบิน เตหุน <laughs> อะไรคือเตหุน อิลิจัง อะไรคืออิลิจัง เคยอ่าน Lookism จริงไหมเนี่ย แต่จำได้ว่าตัวนี้มันอยู่โฮสเทล เอาแล้ว มาถึงแบบนี้ก็ต้องลองคอสเพย์ คอส คอสเพย์เป็นตัวใดตัวหนึ่ง เฮ้ยผมเอาโยฮันดีกว่า ถ้าโยฮันตาไม่บอดเนี่ยมันจะ อุ้ย spoil แล้ว spoil เอ้า มันเป็น map ขายเสื้อ ไอ้บ้าเอ้ย มันเป็น map ขายเสื้อ ก็เทียเลย เอาแล้วผมชนใครล้มวะเนี่ย ซะงั้น ผมคาดหวังว่ามันจะเป็นแบบใส่ชุดแล้วมาใส่ชุดแล้วมา cosplay roleplay เป็นตัวนั้นตัวนี้ ไม่ใช่เหรอเป็นแบบเสียตังค์อะ human kebab เออ เฮ้ย เพื่อนผมได้เปิดเสียงเกมเนี่ย ทำไมผมไม่ได้ยินเสียงเกมวะ โอเค แบบนี้เราต้องกินกันเองนะครับทุกคน เฮ้ย แทงเลย กิน งงงงงงเฮ้ยแน่จริงเออโดนกิน โลกนี้ทำไมกินก็ถูกกิน จึ๊ก งงงงงเฮ้ย จึ๊ก งง แล้วมันเก็บดาวไปทำไมวะ อ่ะสุดท้ายก็จะกินกันเองงี้ เฮ้ย นายไปไหนวะ เฮ้ย จึ๊ก เฮ้ย งงงงงเนี่ยมนุษย์นี่ก็อร่อยเหมือนกันนะ อุ้ย เฮ้ย สเต็ป เฮ้ย งงงงงแต่รอบสังหารเนอระวังนะทุกคน คุณผู้ชมเห็นเหมือนผมไหมฮะ คนป่าคนนั้น ระวังให้ดีนะครับ เราต้องซ่อนตัว ตอนนี้ผมฆ่าไปสี่ศพแล้วนะ โอ้โห บทพูดฆาตกรมาก ตอนนี้ผมซอยจูไปสี่ศพแล้วนะครับ เฮ้ยมัน จะลอบสังหารสักหน่อยอ่ะ หวาดกลัว เฮ้ย ไม่กินซะดีๆจึ๊ก เฮ้ยงงงงง อ้าวกลัวดิ ชนเผ่ากินคนมาแล้วจ้าเฮ้ยอ้าว เฮ้ย ต้องโดนกินงง มันวะแบบนี้เฮ้ยมันมันแค้นมันแค้นเฮ้ยทำไมคนนั้นปล่อยพลังได้อะเออ โดนกิน ผมมาละ
ごめん、天内。
โอ้โหเฮ้ยเราไม่สามารถแทงกันบน safe zone ได้ เฮ้ยนี่ไงงงงงล้างแค้นล้างแค้นเฮ้ย ไม่มันพุ่งแบบ โพสโคปแบบนั้นอุ้ยอุ้ยปวด เฮ้ยเอางงงง เฮ้ยเอางงงงงง อ้าว เอาไงอ่ะราชากินคนมาแล้วทำไมบางตัวมันพุ่งแบบซาเวจจังวะแบบ ปีศาจร้ายเลยอะเฮ้ยมีหอกที่สามารถปล่อยหินได้ด้วยอะ เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็น แล้วมันจะปล่อยทำไม เอ้า ถ้าผมไปพีระมิดพันปีจะเกิดอะไรขึ้น มันก็ไม่มีอะไรนะ มันก็เหมือนที่ไว้หนี อ๋อก็นึกอยู่ทำไมไม่ได้ยินเสียงเกมเลยผมจะลอบสังหารชายคนนี้นะ จงมาเป็นเคบับให้ผมซะดีๆ อุ้ย ใครมันพุ่งมาแทงผมวะเอ้ย จิ้ม เฮ้ยเฮ้ยงงงงงงง กินโชว์เฮ้ยเออ เฮ้ยงงง เฮ้ยเสร็จผม อ๋อของเรามันยาวมันยาวไม่ไม่สู้เขาเลย อุ้ย อุ้ยให้มันลอง ร้านค้ามีอะไรให้ซื้อบ้าง มันต้องมีหอกใหม่ๆสิ อ๋อนี่ไงหอกใหม่ ใครชวนไปหนึ่งหนึ่ง ให้ผมมี ดักสเปียร์ สามารถกดคิวเพื่อ แดดโหด เฮ้ยกิ๊กกิ๊กกิ๊ก อุ้ยอู้ โอ้แดดก็แดดนิดเดียวอะไรวะ นี่ไง งงงงง เฮ้ยต้องโดนผม นี่ไงงง ปลาใหญ่กินปลาเล็กชัดเลยช็อตเมื่อกี้นี้ เฮ้ย step ability งงงงง เฮ้ย step ability งงงง อ้าวทำไงอ่ะเออเฮ้ยผมตกแล้ว อ้าวยืนนิ่งๆอ้าวโรย เกินแล้วเขาหา หาพักพวกอะทุกคน แล้วมันขี้ปล่อยหิน นี่ไงงงงง กลัวเปล่ากลัวเปล่า เฮ้ยนี่ไงโดนผมโดนผม นี่ไงโดนผม เฮ้ย stab ability เออ ไอ้ผมมาผมมา อุ้ย ทำไมโดนผมอ่ะ นี่ไงโดนผมโดนผมเงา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  โน เนี่ยมันมันจับมาเป็นตัวประกัน นี่ไงโดนผมโดนผม แต่ ability เออ ผมจะแอบขึ้นเรือสักหน่อยเสียงแบบ โคตรทรมาน นี่ไงโดนก่อน ผมรู้คุณผู้หญิง คุณต้องมาดวลดาบกับผม มันขึ้นเรือได้คืออะไร มันจะสอยข้างหลังผม นี่ไง เราต้องสอยเขาก่อนก่อนที่เขาจะสวนเรา นี่ไงโดนก่อนโดนก่อน เฮ้ยจึ๊กงง ผมดักคนขึ้น แล้วแล้วเขาใช้หอก stab ability เราผมเฮ้ยจึ๊ก เฮ้ยโดนผมโดนผมงงงง แล้วผมดักทางขึ้นเรือเลย ต้องผ่านฝากระโปรงไปให้ได้ก่อนเฮ้ย นี่ไงทำอะไรทำอะไร เฮ้ย นี่ไงโดน เอ้ยโดนอะไรหลังมาแล้วจ้า เฮ้ยโดนโดนแทงกันเป็นลูกโซ่เลย เฮ้ย stab ability เฮ้ยงงงง มาแล้วจ้า เฮ้ยระยะมันห่างไป เฮ้ย stab ability งงงงง ผมกำลังใส่ชู เฮ้ย มานี่เลย ข้อหาโดดมาที่เดียวกัน กาเปล่ากาเปล่า เฮ้ย stab ability อะไรน้อง เฮ้ย stab ability งงงง stab ability งงงงง เฮ้ย stab ability เฮ้ยอุ้ยไม่โดนไม่โดน เฮ้ย ผมจะเอาไอ้หมวกหมวกคลุมนี้ให้ได้ครับ เฮ้ยเล่นหอแบบเดียวกับผมเหรอ เฮ้ย stab ability เออ เฮ้ยมันตั้งตีกันนะทุกคน stab ability งงงง กาเปล่ากาเปล่า เฮ้ย stab ability งงงงง เฮ้ยมันปล่อยหินรัวๆเลยมันไม่ให้เราเข้าใกล้นะ เออโดนโดน เนี่ยมันชอบปล่อยหินใส่ เฮ้ยโดนผมโดนผม stability เฮ้ยโดนผมโดนผม stability ไปแล้วจ้า เรือนี้มันทำอะไรได้ มันไม่น่ามีอะไรอะมาเที่ยวเกาะ เฮ้ยผมกลับมาท่าเรือแล้ว โอ้โดนหินทับ stability งำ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 เฮ้ย ออก เวลาออกล่าละ เคบับใกล้ฉัน เฮ้ย stability งำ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  stability งำงำงำ ผมชอบจังเลย stability เฮ้ยกินโชว์กินโชว์ เออ โดนคืน เฮ้ย stability งำงำงำ เฮ้ยโดนผมเออ เฮ้ยไม่โดน เอาเอาเอาเฮ้ยผมรอดผมรอด ซับ กำลังจะนี่ไง stability เอาวะเอาจะลุมผมทุกคน เอาก่อนเลยเฮ้ย stability งำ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 ชอบจังเลย เฮ้ยจึ๊ก โดนโดน stability มันทำให้เป็นอะไร โอเควิ่งเร็วโอ้โห โกงโกงอันนี้ stability งำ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  อ้าว ตามความเร็วทันเอองำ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  เฮ้ย ร้อยหลังร้อยหลัง เฮ้ย stability งำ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 อะไรอะไร ชาเจ stability งำงำงำ โอ้หอกนี่มัน สุดยอดมากเลยครับทุกคน เฮ้ยไม่มีปืนมา stability งำงำงำ อุ้ยโดนยิงเออ อ่ามัน เฮ้ย stability อุ้ยผมโดนยิง มันยิงได้ไงวะนะ stability งำงำงำระหว่างที่ปิวก็กินไปด้วย นี่ไงแทงต่อกันมาแทงสวน เฮ้ย stability งำงำงำ ability งำงำงำ เฮ้ย stability โอ้โหมันเร็ว stability งำงำงำ เฮ้ย stability เดี๋ยวบิลตี้แทงเลยรัวๆเลย โอเคครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ Roblox ที่ผมเอามาเล่นในวันนี้นะครับ จริงๆ ช่องเราก็ไม่ได้เล่น Roblox มานานแล้วนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ map Roblox ที่ผมเอามาเล่นกันในวันนี้นะครับ จริงๆ map มันก็ไม่ได้มีอะไรมากแหละรู้สึกว่าจะเล่นไปเรื่อยนะครับ เล่นไปเรื่อยนะครับ แต่ map สุดท้ายนี่แอบมันนะครับปลดปล่อยความเป็นตัวผมนะสุดๆ map Roblox มันต้องอย่างนี้สิ <laughs> นะครับผม โอเคผมก็ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ ส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันในคลิปวิดีโอถัดไปครับผม สวัสดีครับ